สวัสดีครับ ต้นชาวร็อคนะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมเอารถรุ่น Cab โฟร์ Highlander แอล ดี เอ Gear Auto นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ โฉม สองพันยี่สิบสาม นะครับผมอ่าคันนี้ก็แต่งใส่แม็กพร้อมนะครับ คันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่คันนี้เนี่ยผมทำโปร ดาวอยู่ที่เพียง หกหมื่นเก้าพัน นะครับ หกหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ แปดสิบสี่ งวด และขับฟรีอีก สี่สิบห้า วันนะครับ ไปเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าใน หกหมื่นเก้าพัน ที่แต่งไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับที่เราเห็นอันดับแรกก็คือล้อแม็กใบพัดนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ สวยงามนะครับ รูปทรงคันนี้เนี่ยดูสปอร์ตมากนะครับผม ไฟหน้ากระจังหน้านี่ถือว่ารับรูปมันสวยงามครับ ส่วนฟิล์มเนี่ยคันนี้ก็ติดตั้งเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ สเปคมาตรฐานครับ ติดตั้งคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับ คิ้วกันสาดที่เป็นสีดำนะ แต่นี่เขาติดสติกเกอร์กันรอยสีขาวนะครับผม ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ บันไดข้างก็มาจากโรงงานเลยครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับ ปูพื้นกระบะแม็กไลเนอร์เรียบร้อยครับ รถคันนี้เพิ่งแต่งเสร็จนะครับ รอล้างนะครับ ไล่ฝ้าหลังเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็จะมีกันชนท้าย built-in นะครับ มากับตัวรถนะครับ แล้วก็กล้องถอยหลังนะครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้าย รมดำรุ่นที่ พูดง่ายๆว่า โดนสอยไปกันเยอะครับ ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าออกรถกับผมเนี่ย เดี๋ยวผม แถมตัวล็อกฝาท้ายให้ละกัน จะได้ปลอดภัยกับไฟท้ายเราด้วยครับ สวยงามนะครับ เราไปรับชมภายในกันต่อครับ ภายในของเจ้ารถคันนี้นะครับ เดิมๆเนี่ย ตัวนี้มันไม่ใช่เบาะหนังครับ อันนี้ผมแต่งเป็นเบาะหนังเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ ดำได้ขาวครับ นี่ครับ เบาะหนังทรงสปอร์ตครับ นั่งนี่กระชับนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันก็จะเป็นเกี่ยวกับปรับพวกเครื่องเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเดิมนะครับของรุ่นนี้นะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีระบบควบคุมการทรงตัวและระบบ auto stop นะครับ คันนี้ได้ติดตั้งล็อกเทคกันขโมยเรียบร้อยนะครับ หายห่วงเลยครับ ตัวนี้ก็เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงด้วยประหยัดด้วยครับ ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้ก็มีด้านหลังก็จะมีที่จับนะครับก่อนขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะกว้างมากเลยครับ นั่งสบายครับ ตัว แอล ดี เอ เนี่ย ตรงนี้จะไม่ใช่แอร์หลังนะครับ จะไม่มีแอร์นะครับ แต่มีที่เสียบ ยู เอส บี เรียบร้อยนะครับ เพดานก็เป็นสีขาวครับ ตัดกับสีเบาะครับ ให้รถดูมีมิติมากขึ้นครับผม ก็เงื่อนไขในการออกรถนะครับ หนึ่งเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยต้องไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ จะทำประกอบอาชีพอะไรก็ได้นะครับ ค้าขายรับเงินสดหรือพนักงานบริษัทอะไรพวกนี้ครับ เรารับหมดครับ แต่ถ้ากรณีติดแบ็คลิสต์เนี่ย ให้มาเป็นคนกู้ร่วมครับ อ่า กู้ร่วมกับแฟนกับญาติพี่น้องอะไรก็ได้นะครับ ส่วนเงื่อนไขการดาวน์ผมก็แจ้งไปแล้ว คันนี้เนี่ยผมทำโปรดาวน์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจรถแต่งแบบนี้สวยๆแบบนี้ทรงสปอร์ตแบบนี้ก็ทักมาหาต้นชาวร็อคได้เลยนะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สาม ห้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์โทรผมนี่แหละครับ พิมพ์เบอร์ปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมาทันทีเลย ช่องการติดต่อช่องอื่นก็จะมี TikTok นะครับ โอ้โห อันนี้คนกำลังดูเพียบเลยครับ TikTok ก็ต้นชาวร็อคนะครับ YouTube ก็ต้นชาวร็อคขาย Isuzu นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ